ไหร่ที่คุณคิดว่าตัวเองคู่ควรกับของแบบไหน คุณก็จะทำตัวเองให้คู่ควรกับของแบบนั้น แล้วเผลอกดตัวเองเผลอคิดว่าเราไม่คู่ควรที่จะได้รับของดีๆ หรือเปล่า ถ้าคุณรู้เลยนะว่าคนอย่างฉันน่าจะสร้างมูลค่าได้ เดือนละแสนวะ เดือนละ50,000วะขั้นต่ำเอาว่ากูต้อง50,000อ่ะคุณจะเริ่มงัดของดีในตัวเองออกมา คุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างในตัวคุณให้คู่ควรกับผลลัพธ์นั้น คุณจะดึงศักยภาพตัวเอง คุณจะพัฒนาตัวเอง คุณจะพาตัวเองไปแวดล้อมด้วยผู้คนอีกแบบหนึ่ง คุณจะเริ่มอ่านหนังสือ คุณจะเริ่มนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ตื่นมาขอบคุณทุกสรรพสิ่ง คุณจะเริ่มมองหาข้อดีของตัวเอง คุณจะเริ่มดึงทรัพยากรในตัวคุณที่คุณมี ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดูแลตัวเอง การที่คุณอนุญาตตัวเอง ให้เป็นคนที่คู่ควร คุณจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้น